อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆวันนี้จะกินตำข้าวโพดนะคะเพื่อนๆนี่ข้าวโพดซื้อมาประมาณ70กว่าบาท2ฝัก เนาะ ไหนจะมาตำกันนะคะเพื่อนๆใส่พริก3เม็ดพอพริกนี้เผ็ดมากๆเลย พริกมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้ใช้ครกเล็กตำนะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ โอ้ยเต็มครกแล้วใส่ครกผิด <laughs> นึกว่ามันน้อยๆ <laughs> โอ้ยเยตะ งั้นตำมะเขือเทศให้มันเล็กๆหน่อยเดี๋ยวมันเต็มครก ใส่ผงนัวเข้าไปใส่น้ำตาลจริงๆเขาใส่น้ำตาลปี๊บนะเพื่อนๆ แต่ยายไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่นี่แหละ มะนาว มันเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ น้ำปลา น้ำปลาร้า ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวขอหั่นข้าวโพดก่อน ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเด้อเนี่ย ใส่กุ้งใส่หมึกลงไป แครอทลงไป คลุกมันเล็กไปเพื่อนๆเดี๋ยวยายจะเอามาคลุกข้างนอก เพราะข้าวโพดยังไงเขาก็ไม่ตำอยู่แล้วเขาแค่คลุกคลุกเฉยๆเนาะเพื่อนๆ เห็นว่าของน้อยๆแม้เอาครกเล็กมาตำที่ไหนได้ <laughs> นี่ มา ไม่เป็นไรนะคะคลุกเอา เพื่อนๆมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวขอคลุกก่อน นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆ ไปกินกันโอ้ยเป็นตากินแท้ อร่อยนะคะเพื่อนๆ ตำข้าวโพดเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเนาะ มาเด้อจวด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  สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาเด้อ ตำข้าวโพดตำข้าวโพด กินในสวนแอปเปิลนะคะมา ดูบรรยากาศตอนนี้ไว้นะ แต่อีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเคี้ยวกระจี เนาะมา ทำไมมันขยกขยกอย่างนี้ล่ะ ทำไมมันขยกก็ลอง <coughs> มาเดินหรือยัง <laughs> มาเดี๋ยวมันจืดหมดขอกินก่อนเด้ออยากมานานละ ตอนแรกเกือบจะเอาข้าวโพดในกระป๋องมาตำแล้ว ลืมไปว่ามีข้าวโพดแบบเนี้ย มันก่อนซื้อมาเพราะจะทำกุ้งถัง อร่อยด้วยเพื่อน เดี๋ยววันหลังก็กินตำผลไม้รวม มองเห็นปะ เอาเสื้อก่อน ให้มันจะมองเห็นได้ว่า <laughs> ให้มันพอมองเห็นมั่งไม่ให้มันมืดมืด ลมแรงเพื่อนๆ มากินเอาบรรยากาศด้วย คล้ายๆข้าวโพดบ้านเราแล้วเนาะ หวานดี แต่ในกระป๋องอร่อยกว่า อันนี้เหมือนเขาต้มแล้วเขาอัดไว้ แต่รสชาตินะยายว่าในกระป๋องอร่อยกว่า ได้จานส้มตำได้เก้าอี้มาเลยเพื่อนๆ <laughs> ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง น้ำก็ไม่ได้เอามากิน อากาศร้อนแล้วมีแมลงวันแล้ว ตอนหนาวเขาไปอยู่ไหนอะแมลงวันอะ เมื่อกี้มีแมลงวันบินมาตัวหนึ่ง ฟินไหมเพื่อนๆนั่งกินได้ยินฟังเสียงนกร้อง จริงๆใส่เสื้อตัวเดียวเนี่ย ถ้าอยู่ในตากแดดโอเค ถ้าอยู่ในร่มๆแบบนี้ก็ ออกจะหนาวนิดนึงนะนิดเดียวนะ อีกไม่นานเกินรอ แล้วดอกไม้ก็ขึ้นแล้ว ยายไม่ได้ไปดูกระเทียมป่า ต้องดูในสวนยายก่อนกระเทียมป่า ถ้าในสวนยายขึ้นในป่าก็ขึ้น ป่าเพื่อนๆแค่นี้แหละ ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่อะไรหรอกเพื่อนๆยายหิวน้ำ ยายกินอะไรอดกินน้ำไม่ได้ลืมเอาน้ำมา อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ ไป บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ <laughs>